สวัสดีครับทุกคน FORFUN CHANNEL วันนี้จะพาทุกคนมาเปิดแพ็คล่าเอโต้เข้าทีมหลักของผมนะครับ วันนี้เติมทองโปรทุกคน สามสี่เก้า ได้ สองพันหนึ่งร้อย ทองเนาะ ไอ ดี ละ หนึ่ง ครั้งนะครับ หลายๆคนคงจะเติมไปแล้ว บางคนบอกว่าทองโปรมักจะออกยากนะครับ วันนี้จะมาลองทีมหลักของผมดู จริงๆแล้วคลิปนี้ไม่มีเนื้อหาอะไรเกี่ยวกับสายฟรีเลยนะครับ แต่อยากจะฝากข้อความถึงสายฟรีที่ชอบดองทองหน่อยเนาะจะเป็นประสบการณ์ที่ผมได้เปิดมาหลายๆ ไอ ดี นะครับ ทั้ง ไอ ดี เอฟ ซี แล้วก็ ไอ ดี ส่วนตัวเนาะ เห็นมีหลายคนบ่นว่าดองทองมาแล้ว และเปิดไม่ได้นะครับ ผมเคยลองกับ ไอ ดี หลัก แล้วก็ ไอ ดี รอง แล้วก็เปิด ไอ ดี ของ เอฟ ซี มาแล้วนะครับ โดยเฉพาะทองดองประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน ทองเนาะ ทุกคนครับ การดองทอง ถ้าคุณอยากจะให้มีประสิทธิภาพ ผมแนะนำให้เล่นออนไลน์ครับ เล่นออนไลน์ก่อนเปิดทุกครั้ง โดยเฉพาะทองฟรีนะครับ เล่นออนไลน์ประมาณสัก สามถึงห้า ตาไปเลย อย่าเล่นตาเดียวแล้วมาเปิดนะครับ เล่นออนไลน์ ย้ำนะครับ เล่นออนไลน์ แต่ถ้าอยากให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ให้เปิดอาทิตย์ต่ออาทิตย์เลย อย่างเช่นเราเล่น match day สัก สี่ห้า ตาแล้วได้ครบร้อยทองพอดีเนาะ ได้รับรางวัลร้อยทอง แล้วก็กดรับทองแล้วเปิดเลยครับ หรือไม่ก็เล่นให้ครบสองร้อยทองเนาะ สองฝั่งนะครับ สองฝั่งได้ฝั่งละหนึ่งร้อยทอง เสร็จแล้วเล่นจบกดรับทองแล้วเปิดเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ เป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่นำมาแบ่งปันกันนะครับ ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรครับ มา ลุยกันครับ ตอนที่ผมอัดคลิปอยู่นี้เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าเนาะทุกคน แนะนำให้ สองตัวเดียวครับ หลังเที่ยงคืนเนาะ ผมจะเปิดทีละสามร้อยทองเนาะ ถ้าไม่ออกผมจะเล่นออนไลน์นะครับ ตอนนี้มี สองพันหนึ่งร้อย ทอง ใช้สองตัวเดียวก่อนเนาะ เป็นตัวสุดท้ายของแพ็คครับทุกคน ถ้าหมด สองพันหนึ่งร้อย ทอง ถ้าไม่ออกผมก็คงจะยอมแหละครับเนาะ ก็คงไม่ยอมเจ็บเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไป มาเลย มา ร้อยทอง อ่ะ อากิโลครับ คุณอากิโล ไป หลักการเดิมครับ เปิดได้บอลนำตัวไหน ไปเปิดดูข้อมูลบอลนำตัวนั้น สามครั้งนะครับ มา หนึ่ง รอบที่สองเนาะ มันคงไม่ออกทุกครั้งทุกคน แต่ก็มีโอกาสอยู่นะครับ สอง สาม โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไป มาละ เฮ้ย ไปต่อครับ สามร้อยทองเนาะ มา สองตัวเดียวครับ วนมา สองตัวเดียวใช้ล่าตัวสุดท้ายของแพ็คนะครับ โดยเฉพาะหลังเที่ยงคืนกับตอนเช้าเนาะ หกโมงเช้าถึงแปดโมงเช้าประมาณนี้เนาะ สามร้อยทองถ้าไม่ออกเดี๋ยวไปเล่นออนไลน์นะครับ จัดเต็มเลยครับ คลิปนี้ มา ลุยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไป เฮ้ย ค้าง โอ้ yes มาแล้ว รองเท้าสีส้ม รองเท้าสีส้ม แน่ๆ yes แจ่มครับ แจ่ม สุดๆ สวยๆ จบภารกิจทุกคน จบภารกิจครับ นี่ โอ้โห นึกว่าจะหมด สองพัน ทอง ถ้าไม่มา สองพัน ทอง หยุดแล้วนะ ไม่ยอมเติมเพิ่มแล้วครับ ไม่ไหวครับ ตัวสุดท้ายของแพ็คนี้ ใครจะเติมก็เติมเถอะครับ ผมแค่ขอแค่รอบเดียวเนาะ ว้าว โอเคครับ ก่อนหน้านี้ผมเล่นทอง matchday ไปแล้วทุกคน ทอง matchday ได้ อินเนส เอ้ย ไม่ใช่ ได้ซาบี้ไปนะครับ ซ้ำเนาะ โอ้ สวยสวยสวย มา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  เอาเข้าทีมกันครับ เอ่อ เอาเวลกันก่อน เที่ยงกลัวทุกคน สองตัวเดียวใช้ได้ผลนะครับ ใช้ได้ผลดีเที่ยงกว่า แต่ถ้า ไอ ดี ไหนมันไม่ค่อยได้ผลเนาะ มันเปิดแล้วไม่เคยออกเลย สองร้อยทอง เอ้ย ไม่ใช่ สองตัวเดียว ก็ไม่ต้องใช้ครับ ง่ายๆเลยนะครับ อ่า แนะนำให้เปิดทีละพันทองเนาะ สมมติว่าหลังเที่ยงคืน จบไปแล้วพันทองถ้ามันไม่ออกนะ พรุ่งนี้เช้าค่อยเปิดครับ ประมาณนี้เนาะ แต่คนไหนที่ฝากผม แล้วผมจัดยาวอ่ะ นั่นเพราะว่าผมไม่มีเวลาบริหารการ การเปิดให้นะครับ ไม่มีเวลามากพอเนาะ ก็ต้องเข้าใจกันตามนั้นนะครับ คนที่ฝากผมเปิดเนาะ แต่ถ้าใครอยากจะเว้นช่วงเหมือนกับที่ผมแนะนำนะครับ ก็ต้องเปิดเองนะครับ ประมาณนี้เนาะ มาลองเข้าทีมกันครับ สี่สองสี่ จัดทับไอคอน สี่สองสี่ ครับ ค่าแฟมยังไม่เต็มเนาะเดี๋ยวรอปั้นให้เต็มแล้วก็ค่อยลุยแรงกัน เอ่อแรงยังไม่ไปถึงไหนเลยทุกคน ฝีมืออ่อนมาก มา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 ลองเข้าทีมกันก่อน เอโต้ถ้าไม่บูสบาซ่านะ ก็ตัวสำรองเลยครับ ประมาณนั้นเนาะ แต่ถ้าบูสบาซ่าก็ลงตัวจริงได้หน่อย อืมเอาลงไปก่อนเนาะ แทนตัวนี้แล้วกัน เบเกสบาวเออร์ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยว อัพค่าแฟมเต็มแล้วก็ค่อยลุยแรงกันนะครับ ว้าว บทจะมาก็มา ทอง matchday มันมาอยู่นะทุกคน มันมาอยู่นะครับ หลังจากเราเล่นออนไลน์เนาะ แต่ว่า คงจะ ยากหน่อย สายฟรีเนาะ บางสัปดาห์ก็ได้ บางสัปดาห์ก็ไม่ได้ แต่ว่าถ้าเล่นออนไลน์อ่ะ มันมีโอกาสได้นะทุกคน มีโอกาสได้กว่า ดองทองไว้เนาะ ก็เคยหลายๆครั้งแล้วล่ะ คนที่ดองทองคงจะรู้ดีนะครับ แผนเมื่อกี้ค่าแฟมยังไม่เต็มเนาะ เดี๋ยวลองแผนนี้กันครับ นี่ จับหน้าคู่ แผนนี้ค่อยถนัดหน่อยเนาะ ค่าแฟมเต็มแล้ว แต่ถ้าเอาเอโต้ลงคงไม่เต็มแล้วครับ ต้อง ต้อง boost กันต่อเนาะ ใช้บอท boost นะครับ โหมดซิม ช่วยได้มากเลยนะครับ ถ้าเล่นเองมันก็ประสิทธิภาพในการใช้งานของนักเตะมันไม่ค่อยเท่าบอทเนาะผมว่านะ หรือไม่รู้ว่าผมรู้สึกเองหรือเปล่าเนาะ โอเค ประมาณนี้ทุกคน ถ้าจัดหน้าคู่นะครับ ก็คงจะโอเคดูประมาณนี้ แต่ถ้า ไม่บูทบาซ่าคงจะเอาไปเป็นตัวสำรองเลยครับเอโต้เนาะ ได้ยินว่าหาช่องดีอยู่นะครับ เห็นหลายช่องรีวิวกันไปแล้วเนาะ ผมคงไม่รีวิวนะครับ ขอบคุณครับทุกคน เปิดได้ใครกันบ้าง เม้นบอกกันได้นะครับ แล้วสำหรับเอโต้หมดไปกี่ทอง เม้นบอกกันหน่อยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ยังมีเวลาอยู่เนาะ ค่อยๆเปิดครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ FORFUN CHANNEL ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย